สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องออโต้ล้อแม็กนะครับผมวันนี้เราจะพามาชมล้อ ขอบ 18 นะครับล้อขอบ 18 ล้อมือ 2 นะครับเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นล้อเข้ามาใหม่ ไปชมกันเลยครับชุดแรกครับผม นะครับ ดูครับชุดแรกก็เป็นล้อ TE 37นะครับผม TE 37ขอบ 18 นะครับ มาพร้อมกับยาง ฮีโร่นะครับ265 60 18นะครับผม นะครับ265 60 18ปี18นะครับผมยางฮีโร่ครับเนี่ยครับ265 60 18ปี18ดูสภาพในแต่ละวงนะครับผม ล้อก็ มีรอยบ้างตามการใช้งานนะครับล้อก็มีรอยบ้างตามการใช้งานครับ ดูชัดๆทุกวงนะครับมาดูชัดๆทุกวงเลยครับ เนี่ยครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม เป็นยาง265 60 18นะครับ ดูดอกยางแต่ละโอ้ยาง ดอกเต็มนะครับผมดอกสวยนะครับผมดอกสวย ดอกสวยทุกวงนะครับผมดอกสวยทุกวงนะครับผมยางปี18ด้วยครับผม สำหรับชุดนี้ก็ เป็นแม็ก6รูขอบ18นะครับผมกับสำหรับกระบะยกสูงนะครับไม่ว่าจะเป็น อีซูซุโตโยต้านะครับผม มิตซูฟอร์ดมาสด้า ใส่ได้หมดนะครับ ครับต่อมาก็มาชมกันชุดที่2ครับผม อ๋อแป๊บนึงนะครับผม สำหรับชุดนี้นะครับผมยังไม่ได้บอกราคาผม ราคาของชุดนี้อยู่ที่ 11,500 บาทนะครับผม 11,500 บาทนะครับผม กับสภาพ สวยๆนะครับผมสภาพสวยๆครับผมล้อก็มีรอยตามการใช้งานยาง ยังสวยอยู่นะครับผม265 60 18นะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0857743191 หรือเป็น ไลน์นะครับก็ 0857743191 นะครับผม ครับต่อมาก็มาชมชุดที่2กันต่อเลยนะครับผม ครับสำหรับชุดที่2ก็เป็นล้อ TE 37ขอบ18เหมือนกันนะครับ TE 37ขอบ18นะครับผมเป็นล้อ6รูนะครับผมล้อ6รู ยาง255 55 18นะครับ ยางเนี่ยครับ255 55 18ปี18นะครับผมปี18นะครับผม นี่ครับให้ดูแต่ละวงนะครับผม สำหรับแม็กชุดนี้สวยนะครับผมแทบจะไม่มีรอยครับผมชุดนี้ แทบไม่มีรอยครับผมสวยเลยครับไม่มีรอยเลยครับชุดนี้ สวยครับเนี่ยครับให้ดูแต่ละวงก่อนนะครับ สวยแล้วครับสภาพไม่มีรอยนะครับผม ครับวงนี้ครับ วงนี้ก็สวยนะครับผม สวยทุกวงนะครับผม ผมจะให้ดูยางนะครับผมให้ดูยาง เนี่ยครับยางก็จะประมาณนี้ครับยางก็ยังสวย สวยทุกวงเหมือนกันนะครับผมยาง สวยทุกเส้นยางสวยทุกเส้นนะครับผม เนี่ยครับยางแต่ละเส้นนะครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับผม สำหรับแม็กชุดนี้ก็เป็น ล้อขอบ18นะครับผมล้อขอบ18 6รูนะครับผม6รู มาพร้อมกับยาง255 55 18นะครับผมสำหรับกระบะ เตี้ยกระบะแคระนะครับผมใส่ได้ครับผมแต่ถ้าใส่ตัวสูงก็จะไม่ค่อยสวยนะครับผมเพราะว่ายางเล็กหน่อยนะครับผม ใส่รุ่นเตี้ยรุ่นแคระได้นะครับผม สำหรับชุดนี้ทางร้านเราก็ ขายอยู่ที่ 11,500 บาทนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับผมที่เบอร์โทร 0857743191 นะครับผม หรือจะเป็นไลน์ ก็ 0857743191 นะครับผม ต่อมาเราก็มาชมกัน ชุดที่3ครับผมชุดที่3ครับผมชุดนี้ก็เป็นล้อ TE 37ขอบ18เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าอันนี้เป็นงานหยอดแดงนะครับผมเนี่ย เป็นงานหยอดแดงนะครับผมเลเซอร์แดงมานะครับผม สำหรับชุดนี้นะครับผมมาพร้อมกับยาง265 60 18เหมือนกันนะครับผม ปี19ครับผมชุดนี้ปี19ผมดูสภาพแม็กของแต่ละวงก่อนนะครับผม นะครับสภาพสวยๆเลยครับสภาพสวยๆเลย สภาพสวยๆนะครับแทบไม่มีรอยเหมือนกันนะครับผมเนี่ยแทบไม่มีรอยนะครับสวยๆเลยครับ นะครับ สภาพสวยๆเลยครับผม ครับให้ดูทุกวงนะครับผมให้ดูทุกวง ช้าๆชัดๆครับช้าๆชัดๆสวยๆครับ นี่ครับผม ต่อมาเราก็ดูยางครับผมดูยาง นะครับ ยางก็จะประมาณนี้ครับผม เส้นที่1ครับเส้นที่2ครับผม เส้นที่2ครับผมดอกสวยครับเส้นที่3ดอกสวยดอกเต็มนะครับผม ครับ เส้นที่4ครับผม ดอกก็ยังสวยครับผมดอกก็ยังสวยครับผม สำหรับชุดนี้ก็เป็นล้อ TE 37ขอบ18นะครับผม6รูนะครับผม6รู สำหรับ กระบะยกสูงนะครับผมสำหรับกระบะยกสูง ทุกรุ่นนะครับผมสำหรับกระบะยกสูงทุกรุ่นนะครับ มาพร้อมกับยาง265 60 18ปี19ครับผมปี19แล้วครับชุดนี้ รุ่นน้องป้ายแดงเลยครับผมน้องป้ายแดงครับ หรือใครจะซื้อล้อใหม่ก็ได้ผมล้อใหม่ก็ประมาณ 20,000นะครับผม สำหรับตัวนี้เป็นมือ2นะครับผมมือ2สภาพใหม่นี้ ทางร้านเราก็ขายอยู่ที่ 14,500 บาทครับผม 14,500 บาทครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0857743191 นะครับผมหรือว่าจะเป็นไลน์ก็ 0857743191 เหมือนกันนะครับผมหรือจะเข้ามาชมที่ร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมติดกับ ถนน304นะครับเนี่ยติดกับถนน304นะครับผม ถ้ามาไม่ถูกก็โทรมาสอบถามได้นะครับผมที่เบอร์โทร 0857743191 ครับครับตัวต่อมาเรามาดู ชุดที่4ครับผมชุดที่4ชุดนี้เป็นล้อเวลครับผมเป็นล้อเวลขอบ18นะครับผมล้อเวลขอบ18นะครับผมมาพร้อมกับยาง ซูมแม็กผมยางซูมแม็กเบอร์265 60 18นะครับผม265 60 18มีปี19แล้วก็ปี18นะครับผม ยางเป็นปี19แล้วก็ปี18นะครับผมเรามาดูแม็กก่อนนะครับผมดูแม็กก่อนเนี่ยครับ สวยๆนะครับไม่มีรอยนะครับผมสวยๆนะครับ สวยๆนะครับดูช้าๆชัดๆครับสวยๆนะครับไม่มีรอยครับผม เนี่ยครับ สวยๆเลยนะครับเนี่ยครับ สวยๆเลยครับ สำหรับล้อมือสองสภาพนี้ก็ ถือว่าสวยมากครับผมเนี่ยครับ ให้ดูชัดๆแต่ละวงนะครับผม ยางครับผมยางก็สวยนะครับผมเส้นที่2ครับ ก็เส้นที่3ครับผม แล้วก็เส้นที่4ครับผม ยางก็ยัง สวยๆอยู่ทั้ง4เส้นเลยนะครับผม สำหรับชุดนี้นะครับผม สำหรับชุดนี้เป็นแม็กเวลนะครับผมแม็กเวล6รูนะครับผมสำหรับกระบะตัว ยกสูงทั่วไปใส่ได้หมดนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0857743191 นะครับผม หรือจะติดต่อทางไลน์ก็ 0857743191 เหมือนกันนะครับผมสำหรับเวลชุดนี้ลืมบอกราคาไปนะครับสำหรับเวลชุดนี้ทางร้านเราก็ขายอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับผม 14,500 บาทนะครับผม หรือท่านใดที่สะดวกมาดูที่ร้านก็เข้ามาดู ได้เลยนะครับผม ร้านของเราตั้งอยู่ที่ อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม แล้วพบกันคลิปใหม่นะครับผมถ้ามีล้อเข้ามาใหม่ๆเราก็จะมาอัปเดต ให้ได้ชม กันอีกรอบนะครับผม ครับสวัสดีครับผม